ครับสวัสดีครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยและต่างประเทศครับ วันนี้ที่บ้านครูใหญ่ยาวนะครับตอนนี้ก็ประมาณ9 โมงกว่านะครับ นั่นก็คือเป็นเวลาอาหารเช้าครับผม เมนูวันนี้นะครับ เราไม่ได้ไปถ่ายให้ท่านดู นะเพราะว่าเป็นอาหารแบบง่ายๆนะครับของเชฟเรา นะครับ เป็นอาหาร แต่มันน่าทานมากครับ FC นั่นก็คือข้าวคุกกะปิ นะครับ นี่ โอ้โห น่าทานมากเลยครับผม ก็มีหมูหวาน มีไข่ แล้วก็มี มะม่วงหรือเปล่านี่
มงซอย
มะม่วงซอย หอมซอย นะครับถั่ว พริกมะนาวนะครับผม นี่ โอ้โห น่าทานมากกลิ่นหอมครับ ตอนนี้กลิ่นกะปิออกเนาะ เดี๋ยววันหลังเอาไว้ทำสูตรนี้ให้เนาะ
อืม
วันนี้ขอกินก่อนเพราะว่ามันสายแล้ว อ่ะโอเค มากินข้าวด้วยกันครับผม มา นี่วันนี้กินให้ดู <laughs> วันหลังจะทำให้ดูเนาะ เอามันน่าอร่อยมากเลย แล้วก็บ้านผมนะครับ บรรยากาศเนาะ ฟังเสียงนกเขาครับ ไม่ได้เปิดเองนะครับ นี่ไม่ได้เปิดใส่นะ ของแท้เลยอ่ะ ลงมือเลย
เชิญนะ
ลุย
แซ่บ
ลุยสวนบนลุยกิน
แซ่บ
ลุยข้าวคุกกะปินะครับผม
สวรรค์ค่ะ เขาชอบลุยสวนกินนะ
ที่ไหน
เขาชอบลุยสวน
ไม่บอกนะเราบอกแล้วมันไป เด็กพอ
ใส่ทั้งหมดใช่ไหม
หมดเลย
ใส่ทั้งหมด
อย่างหนึ่งเล็กน้อยสบาย
คำคำเป็นคำคำ
เป็นคำๆไป พริกนิดหน่อยเนาะ ไม่กินพริกไม่ได้
บีบมะนาวนิดนึง
มะนาวบีบไป
นี่ก็มะม่วง เอาละอ้าว
ถูกต้องอ่ะ
มะนาว
มะนาวไม่ต้องนิดหน่อยก็ได้มันเปรี้ยวอยู่แล้ว
มันหน่อยก็ได้มันเปรี้ยวมะม่วงนะใส่มากก็เปรี้ยวมาก
นี่คือข้าวคลุกกะปินะครับผม
เสร็จแล้วค่อยออกอันนี้ออกมา
คือ เป็นอาหารของคนภาคกลาง
สบายสบายเลยวิว
สำหรับ คนอีสานเรามันต้องป่นต้องแจ่ว เนาะ เดี๋ยวลองดูครับลองดู
ได้หลายรส
หนึ่งละ ขั้นตอนแรกเลยก็คือกะปิ ได้กลิ่นมาเลย แล้วก็ รสเปรี้ยวมาจากมะม่วง มะนาวที่ใส่ไปเมื่อกี้ เนาะ หอมแดงซอย พริกเม็ด
จ้ะ
อ่ะพอ
เนาะ มีทอดไข่ด้วย
อย่างเล็กกับน้อยคลุกเคล้ากันเนาะ ไข่หั่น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  เป็นเส้น
จานใหญ่เลย ถ้าไปกินอยู่ที่ร้านคงหลายตังค์
ๆในตั้งอยู่ จานใหญ่
แต่สำหรับวันนี้นะครับกินอยู่ครัวครูใหญ่ยาวครับผม เนาะ ครัวตัวเอง โดยที่มีเชฟของเรานะครับ
เชฟ ดอน
ทำอาหารให้กินทุกวันเลย
เจ้าเก่า แซ่บตลอดตอนนี้น้ำหนักเพิ่มแล้ว
วันก็ครับไปสัญจรเนาะ ครัวสัญจรไปเจอเพื่อนมิตรสหายเก่า
มีไลฟ์สดเลย มีกลิ่นหอม
สำหรับเพื่อนคนนี้นะครับผม เป็นเพื่อนที่ กินเที่ยวด้วยกันนานพอสมควร ก็เป็นสิบสิบปีแล้วครับผม ที่คบกันมา ชอบ ห่วงที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับก็ขี่ด้วยกัน
อร่อยกว่าตลาดใช่ไหม
แซ่บ
ออฟโรดก็ไปขี่ด้วยกัน
ตลาดอะไรไม่ได้เลย
ครับ
มันไม่ค่อย
มาชอบรถโบราณก็มาชอบด้วยกัน
มันเลี่ยน เขาใส่เยอะมาก
นะ นี่คือมีแนวความคิด คล้ายๆกันชอบคล้ายๆกันก็เลยคบกันได้นานหน่อย ผมมาฟังเสียงนกเขาครับผม
ตอนสายเขามาร้องให้ฟัง อืม
นี่คือครัวครูใหญ่ยาว ถ้าหากพี่น้องเรามานั่งกินที่นี่ ท่านจะได้ นะครับบรรยากาศธรรมชาตินี้
รับที่
แน่นอน
เริ่มต้นที่10ท่านเนี่ย
เดี๋ยวตอนนี้เราเริ่มก่อน เราทดสอบก่อน
วอร์ม
นกเขาร้องอยู่ที่สระนะครับ มาแล้ว ถ้าวันนี้ถ้ามีลมก็จะมีเสียง กระโหลงวัวควายที่พัดที่ผมเอาแขวนเอาไว้ ที่ผมทำคลิปเอาไว้ คือผม ชอบธรรมชาติครับผม ผมไม่ผิดหวังเลยที่ผมมาอยู่ที่นี่ตัดสินใจมาอยู่ที่นี่ มาซื้อที่อยู่ตรงนี้เนาะ เจ้ากระรอกที่เราปล่อยไม่รู้ไปไหนแล้ว ไม่รู้ไปเข้ากับดักเขาอีกหรือเปล่าไม่รู้
มีอาหารเยอะเขาไม่ไปหรอก เขามีอาหารเยอะ มะพร้าวเตรียมต้องอะไร มะขามอ่ะ
อร่อยครับ FC พูดถึงรสชาติ
หอมกินกะปิ
ถ้าผมเข้าร้านอาหารผมก็ไม่สั่งกินอาหารประเภทนี้ ผมจะชอบ อีกประเภทหนึ่งนะครับแต่มากินรสชาตินี้แล้ว มันน่าจะสั่งนะครับ FC เนาะเป็นอาหาร ค่อนข้างจะ มีองค์ประกอบเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นหอมซอยถั่ว นะครับมีข้าวมีหมูหมูหวาน
อืม
มีพริก มี มะม่วงเนี่ยมันมีหลายรสเลยหลายรสชาติเลย
แกเลี่ยนนะกลมกล่อม
เนาะเนี่ย
ไม่เลี่ยน
ตอนนี้เจอขา
อืม
บางคนก็ชอบอาหารประเภทไหนก็กินแต่อย่างเก่า
ลองเปลี่ยนดูบ้าง
แต่ถ้าหากเราลองเปลี่ยนเมนูดูนะครับ เกิดมาเป็นคนทั้งทีเรา
กินหลากหลายเขาเรียก
ลองดูบางคนว่าไม่เคยกินไม่เคยกิน ก็คุณไม่กินมันก็ไม่ได้กินครับผม
ลองเปลี่ยนแนวแนวกิน
ลองเปลี่ยนแนวดู
หลากหลายนะ
เนาะ เห็นไหมพอผมมากินติดใจเลย
แต่ก่อนก็ไม่ชอบไม่ชอบ
ข้าวคลุกกะปินะครับผม
ตอนนี้แซ่บแล้วปะ
มันได้หลายรสชาติเนาะ
มันไม่เลี่ยนไม่อะไรคือมันอยู่ในตัวของมันหมดเลย ถ้าอยากได้เปรี้ยวก็จัดไปมะนาวบีบ
อาหารเช้า อาหารเที่ยงนี่ก็โอเค มันได้รสเปรี้ยวจากมะม่วงเนาะ มันไม่เลี่ยนจากหมู
ก็กรอบ
ธรรมชาติมากเลยครับผม เสียงนกเขาเกิดจากธรรมชาติดิเสียดายกระเหว่านะ
ก็มาตอนเย็นๆ ช่วงบ่าย
กระเหว่าต้องตอนดึกเลยนะ ตี 5 6 โมง
ช่วงเย็นๆใช่เหรอ
เย็นก็มา
นก เย็นนี่นกอะไรนะ
กระเหว่าเนี่ยนะ
อ๋อ
กระเหว่าจะปลุกนะครับ ปลุกคน อ่ะโอเคครับจี
อืม
สำหรับคลิปนี้นะครับเรากินให้ดูก่อนผมจิ้มดูก่อน แต่ผมบอกว่ารสชาติโอเคเลย อ่ะวันหลังเราจะมาทำสูตรข้าวคลุกกะปิให้ท่านได้เอาไปทำกินอ่ะ เพราะตอนนี้ก็ องค์ประกอบนะอย่างเช่นมะม่วงนี่ก็มีละอ่ะฤดูนี้ละ พริกมะนาว ถั่วมีหมดเลย อ่ะ เอาสูตรนี้ไปทำกินได้
ขายได้
ขายได้ด้วยเนาะ เห็นไหม อ้าว ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับผมวันนี้ก็ ก่อนเราจะเอาไปถ่ายทอดให้คนอื่นเราต้องมากินดูก่อนว่า รสชาติมันเป็นยังไงอร่อยไหม ผมอร่อยครับผม แล้วทีนี้ท่านจะอร่อยหรือไม่อร่อย เอาสูตรนี้ไปทำกินนะครับขอบคุณมากสำหรับท่านที่ติดตามนะครับ ติดตามสูตรของเรานะครับ